สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สุจะมา เล่าให้ฟังว่าอันนี้คือข้อดีของการมีเพจนะคะ ข้อดีของการมีเพจเนาะ นี่เห็นไหมคะ เวลามีอะไรเราก็มาโพสต์ในเพจนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น โพสต์ซักผ้าหรือว่าโพสต์ สินค้าเนาะ
นี่อย่างคลิปเมื่อวานนะที่ไลฟ์สด
นี่ค่ะแล้วก็มาโพสต์ในเพจได้เลย
ผู้ชม นี่เป็นพันเลยนะ
มันเป็นการ
วันเดียว
โปรโมทร้านเราโดยไม่ต้องเสียตังค์นะคะ
โปรโมท ร้านเราด้วย ใช่
เราเสียแค่ค่าเน็ตอย่างเดียวเนาะ
ใช่
ปกติก็เสียอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
เราจะโพสต์งานเราโพสต์อะไรก็ได้ หรือว่าโพสต์หน้าร้าน โพสต์ขายสินค้านะคะ ได้หมดเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีลูกค้านะ ทักมาเนี่ยค่ะ
อันนี้คือหลังบ้าน
อันนี้คือหลังบ้านของเพจนะคะอันนี้ก็มีแบบเพื่อนๆมาสั่งสบู่เยอะแยะเลย
เป็นข้อความ เลื่อน
แล้วก็มีลูกค้าด้วยใช่ค่ะ
สั่งสบู่แล้วก็ขอคำแนะนำ
มาขอคำแนะนำพี่สุ
อืม
ทำผ้าสีตกแก้ยังไง
อัน นี้กี่วัน วันเดียว
อันนี้คือวันนี้มีประมาณ4คนค่ะ
อืมครับ
ซื้อสบู่แล้วก็ทักถามเรื่องปัญหาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนๆที่เคยสั่งสินค้ากับพี่สุนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับสินค้าก็มีตั้งแต่สบู่
ก็ทุกอย่างที่ร้านเราขายอะค่ะ สมมติว่าอย่างพี่สุขายสบู่
ครับ ไปอยู่ที่ร้านค้า
ใช่ ขายสบู่ขายน้ำยาก็จะลงไว้ในร้านค้า เดี๋ยวจะ ให้กลับไปดูที่ เดี๋ยวนะคะ จะให้ดูที่ร้านค้าเนี่ยค่ะ
ที่ร้านค้า
อันนี้จะเป็นหน้าของร้านค้านะคะ
อืม อืม
อันนี้หน้าเพจแล้วเราก็จะกด
สินค้า
ไปตรงคำว่าสินค้านะคะ
นี่
นี่เลย
โอ้โหเต็มเลย
เห็นไหมคะสินค้าที่พี่สุ ขายบางเพื่อนๆบางคนทักมาถามพี่สุขายอะไรบ้างนะคะ
เลื่อนขึ้น
นี่เลย
อ่า
สบู่เลตเต้ แล้วก็
สบู่ขาว
น้ำยา สบู่ขาว กาแฟ วิตามินซี หมอนทับจีบ
นี่สบู่ขาวนี่สบู่ขาว
อันนี้สบู่ขาวราคาส่ง ถ้าอันนี้เราก็มาคลิกดูได้เลยนะคะ
น้ำมัน
ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะ เพื่อนๆก็จะมาคลิกดูได้เลยเนี่ยค่ะ
รายละเอียดนะ
รายละเอียดจะอยู่ในนี้เนาะ
อันนี้ราคาส่งนะ
ใช่ อันนี้ราคาส่งสบู่ขาวนะเพื่อนๆ
ครับ
แล้วก็กลับไปหน้าเดิม อันนี้น้ำมันซักแห้งนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าหมอน
หมอน
สบู่ทดลอง ผ้ารองรีดนะคะ
ผ้าปูโต๊ะ
น้ำยารีดผ้า
นี่แซนซอฟแซนซอฟ
แล้วก็ แซนซอฟ สบู่ขาวนะคะ โต๊ะรีดผ้า เตารีดนะคะ น้ำยาซักผ้า มีครบเลยค่ะเพื่อนๆ
สเตย์คลีน
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ
นั่นแหละ มีเยอะลองไปดูเอา
เพื่อนๆเข้ามาดูได้เลย นี่ฟองน้ำก็มี น้ำยาสนิม
ครับ
น้ำยา คราบหมึกนะคะ กระบอกฉีดน้ำเห็นไหมคะ
กระบอกฉีดน้ำ
เยอะแยะเลยนี่มาจบ
บอกราคาบอกตามราคาส่ง
สบู่ขจัดคราบนะคะ อันนี้คือข้อดีของการมีเพจนะเพื่อนๆ
ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีเพจเนาะ
ใช
ทำง่ายๆทำง่าย
่ อยากเรียนรู้การทำเพจก็ ทักมาได้นะคะเดี๋ยวให้
ๆครับแนะนำได้
แอดมินเพียรชัยสอนให้เนาะ
ครับแนะนำฟรีไหม
แนะนำฟรีไหมแล้วแต่แอดมินเลย
ครับ
แอดมินจะคิดตังค์เพื่อนๆก็คิดได
<laughs> ฟรีครับฟรีไม่คิดไม่คิด
้ นะคะ เพราะว่าการทำเพจสำหรับคนไม่เป็นก็ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน
ครับ
นี่ใช่ไหม อึ๊บ นี่เลย
นี่
ตรงไหนอีก ปึ๊บ อ่ะ ใช่ไหม อันนี้ อันไหนเอ่ย ปกเพจ กดตรงไหน ตรงนี้
กดตรงนี้แหละกดตรงเมื่อกี้
ตรง
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
ไหนคะ ปึ๊บ
กดกลับไปอีก นี่ไงนี่
โอเคค่ะ อันนี้คือเพจถุงเงินซักแห้งนะคะ
ครับ
ก็จะมี Facebook นี่ มีหน้าร้านเป็นอย่างนี้
เพจก็คือมาจาก Facebook นั่นแหละเราก็สร้างจาก
ใช่ค่ะ
Facebook ครับไม่ต้องโฆษณานะเพื่อนๆครับ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้มาแนะนำเพื่อนๆในเรื่องการทำเพจนะคะ
เพื่อสร้างรายได้
ใครอยาก ทำเป็นทักมา เพราะว่าตอนนี้ร้านถุงเงินซักแห้งอ่ะ ได้ลูกค้า
จากเพจ
ซักผ้าจากเพจเยอะมากเลยนะคะ
ล่าสุดแอดมินเพียรชัยสร้างทาง LINE MAN นะ LINE MAN
ใช่ค่ะมันมีหลายช่องทางมากค่ะ
ครับ
อยากให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เรื่องสร้างเพจนะ
ก็มีลูกค้าตามมาแล้ว
เปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์นะคะ
ทางออนไลน์ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย